Go help Mommy. Go help Mommy, April.
ผักเสี้ยนฝรั่งงามคักค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม งามคักงามอีหลี งามเนาะค่ะเนาะ ดูผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ กำลังสวยเลย นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะเนาะ งามมากค่ะ ดูต้นผักเสี้ยน โอ้ย งามคัก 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 ริมรั้วบ้านของคนอื่นเขาค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งงามคักค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ยอดอวบๆ เลย งามคัก ดูงามๆ นะคะ เป็นดอกเลย ดูต้นผักบุ้งฝรั่งค่ะ บ่ค่อยงามค่ะปีนี้ เนี่ย คือต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ แต่ว่าที่อื่นนี่จะงามมาก แต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยงามค่ะ เนี่ยเลยค่ะ ข้างทางนี่เลย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม ดูที่แม่บ้านเก็บนะคะเนาะ ที่แม่บ้านเก็บตะกี้นี่แม่บ้านลืมกดวิดีโอให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ นะคะ บ้านลืมกดวิดีโอให้เพื่อนๆดู มีแต่ยอดอวบๆงามๆ ผักบุ้งฝรั่ง
Uh-huh. Taller, taller. Go help mommy. Go help mommy, April.
ดอกหญ้าสวยงามเลยทีเดียว
Oh, I hear a dog.
The dogs.
สวยงามเลยทีเดียว
Where the dogs?
Doggies. Oreo, Cookie.
No offense, but I also, his name is not Cookie.
What's the name?
Teddy.
Teddy and Oreo. I thought it was Oreo. The stores use them
สองข้างทางใบไม้เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ
Already know there's like cameras.
เตรียมพริกขั่วหรือพริกอบ กินกับลวกผักป่าที่เก็บมาเนาะค่ะ นึ่งปลาค่ะ ตำแจ่วแซ่บๆเนาะค่ะ โอ้ย ดูดูดู สดๆเลย ผักป่าเก็บมา ของฟรีก็มีในป่านี่แหละค่ะ หาเอาค่ะ อบเรียบร้อยค่ะ พริกของเราจะทำแจ่วเนาะค่ะ จะตำแจ่วทำแจ่วประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาทางนี้เลยค่ะ นึ่งปลาสิคะ นึ่งปลา นี่ค่ะ ปลา Red snapper เนาะค่ะ เปิดไฟ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะวันเนี้ย แซ่บเลยค่ะ กับผักที่เก็บมาเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่ว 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 เรียบร้อยค่ะ ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ กินกับนึ่งปลา นึ่งปลา นี่ ร้อนๆ เลยนึ่งปลา แล้วก็ข้าวเหนียว อาหารเย็น ผักกูดลวก กระเทียมลวก ใบกระเทียมป่าลวกเรียบร้อยค่ะ นะคะ หอมแจ่วจัง เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นวันนี้ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านค่ะ โอ้ย ผักสดๆ เก็บมาจากป่า ตำแจ่วแซ่บๆ นึ่งปลา ตำถั่วเรียบร้อยค่ะ Dinner time, everybody, dinner.
What is wrong with you?
What you think dinner, darling?